ตกลงแล้วเธอจะเอายังไงกับฉัน
งานก็เหนื่อยมากพอแล้ว ยังจะไม่คิดจะช่วยอะไรอีกเหรอ
รายการนี้เหมาะกับคนที่ชอบดูดวงเป็นชีวิตจิตใจ ไม่เหมาะกับคนโลกสวยและคนที่รับไม่ได้กับความจริงของไพ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับคำทำนาย
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎคนโสดในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ 2566 เนาะสำหรับคนโสดนะคะในชาวราศีกรกฎนะคะ keyword นะจ๊ะ keyword ด้านบนนะคะ 9ใจนะคะ King โพดำแล้วก็4ข้าวหลามตัดนะจ๊ะหมายถึงว่า ตกลงแล้วเธอจะเอายังไงกับฉัน ตกลงแล้วเธอจะเอายังไงกับฉันนี่คือ keyword ค่ะนะตกลงแล้วเธอจะเอายังไงกับฉันมาดูกันจ้ะเนาะได้ไพ่ยิปซีด้านล่างนะจ๊ะมา8ไม้เท้าขึ้นมานะจ๊ะ คนโสดชาวราศีกรกฎนั้นมีคนคุยจ้ะนี่ สำหรับคนที่มีคนคุยนะแต่แม่หมอคิดว่าเดี๋ยวถ้ายังไม่มีเดี๋ยวจะต้องมีมาค่ะบอกไว้เลยนะในเดือนพฤษภาคมนี้จะต้องมีคนคุย และคนที่มีคนคุยอยู่แล้วเนี่ยในเดือนนี้ฉันรู้สึกเครียดกังวลใจรู้สึกกระวนกระวายใจมีแบบมีเรื่องคนคุยเนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวแทบจะตลอดเวลาเลย move on ก็ไม่ได้เลย ทำอะไรก็คิดถึงเขาทำอะไรก็เอ๊ะเขาทำอะไรอยู่นะเขารู้สึกยังไงเขาเป็นยังไงวะอยากรู้ว่ามันหายไปไหนนะนางทำอะไรอยู่เนี่ยและหนึ่งดาบขึ้นมาด้วยนะคะคนคุยเนี่ยก็จะชอบมีปัญหาติดขัดนั่นนี่นี่นู่นหรือพอจะได้คุยกันเอ้าไม่ได้คุยอีกแล้วมีอะไรปัญหาติดขัดที่ทำให้เราแบบยังไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้หรือจะนั่นนี่นู่นกันได้อีกอะไรเงี้ยแล้วไพ่เดอะมูนขึ้นมากลางคืนก็ยังคิดถึงเขา ก่อนจะนอนฉันก็คิดถึงเขา ทำไมนะทำไมฉันถึงคิดถึงเขาจังเลยแกฉันแบบ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นน่ะ เขาแบบเขามาเขาคุยดีมากเลยนะแต่ทำไมตอนนี้เขาหายไปล่ะอะไรเงี้ยอัศวินดาบขึ้นมาอีกย้อนแย้งในใจเราอีกใจนึงก็แบบ หรือว่าเราจะตัดไปเลยดีเราไม่คุยละเราไม่อยากโฟกัสที่เขาเขาก็ยังไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นเขายังไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นที่ทำให้เราต้องคุยกับเขาหรืออยู่สนใจเขาขนาดนั้น เนี่ยแต่ว่าไพ่10เหรียญไง ไอ้ผู้ชายคนนี้หรือว่าคนคนนี้ค่ะไม่ระบุเพศแล้วกันเนาะคนคนนี้ดันมาหายหาย แบบประมาณว่า feel มา แล้วก็หายแต่ก่อนหน้านี้มาสม่ำเสมอมากเลยแก10เหรียญมาสม่ำเสมอไม่เคยขาดคุยเก่งชวนคุยนั่นนี่นี่นู่นโอ้โห แบบ คุยนั่นคุยนี่ไปหมดเลยแล้วหนึ่งถ้วยไงเราก็รู้สึกไปแล้วด้วยไง เราจะตอบใจว่าเราไม่ได้รู้สึกย้อนแย้งเถียงกับใจตัวเราเราก็ยังรู้สึกไปแล้วว่ามันก็เลยทำให้แบบ เนี่ยควีนถ้วยอะเราอะหลงรักแขกอะ เราหลงรักแขกไงมันก็เลยทำให้เราแบบ ไม่ค่อยโอเคกังวลกระวายใจนั่นนี่นี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่สองถ้วยขึ้นมาใบสุดท้ายจะแกนะจ๊ะ สำหรับคนคุยนะคะคนราศีกรกฎที่ในเดือนพฤษภาคมนี้ที่มีคนคุยอยู่มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับคนคุยจ้ะนะคะฟันธงเลยนะคะมีโอกาสได้คบหาดูใจกับคนคุยนะจ๊ะ เนาะเพราะว่าไพ่สองถ้วยควีนถ้วยแล้วก็หนึ่งถ้วยแต่ขอให้อดใจรอนิดนึงอดทนรอนิดนึงมันแบบมันไม่ได้ดั่งใจเราอะเนาะเขาก็แบบมาหายหายด้วยนะแต่แม่หมอจะให้ข้อสังเกตไว้อย่างหนังนิดนึงก็คือคิงโพดำนะจ๊ะไพ่คิงโพดำขึ้นมาเนาะให้ระมัดระวังนะจ๊ะการที่ได้คบกับคนคนนี้ไม่ได้แปลว่าเขาจะพาเราไปมีความสุขตลอดไปเขาอาจจะยังไม่ใช่สำหรับบางคนบางคู่นะคะก็แล้วแต่บุญกรรมที่ทำร่วมกันมาของแต่ละคนแล้วกันแต่คนที่มีคนคุยหรือว่ากำลังจะมีคนคุยเนี่ยชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมปี 66 นี้นะคะเนาะมีเกณฑ์จะได้คบหาดูใจกับคนคุยและได้คนคุยเป็นแฟนจ้ะนะจ๊ะอย่าลืม keyword นะจ๊ะตกลงแล้วเธอจะเอายังไงกับฉัน นะคะค่ะขอบคุณมากนะคะมาเจอกันใหม่เดือนหน้าจ้ะ มาจ้าสวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะที่เป็นคนมีคู่หรือมีแฟนนะจ๊ะมาวันนี้ค่ะมาดวงความรักในเดือนพฤษภาคมนะจ๊ะสำหรับ ชาวราศีกรกฎมีคู่ค่ะมา keyword นะคะนี่ค่ะ3ใบนี้ keyword นั่นก็คือ งานก็เหนื่อยมากพอแล้วยังจะไม่คิดจะช่วยอะไรอีกเหรอ งานก็เหนื่อยมากพอแล้วยังสร้างปัญหายังทำให้เราฉันต้องเหนื่อยใจอีกเหรออะไรเงี้ย นะคะ มาดูกันที่ไพ่ยิปซีนะจ๊ะในเดือนนี้ต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ Hermit ขึ้นมาค่ะในเดือนนี้นะเหมือนต่างฝ่ายต่าง หาเงินทำหน้าที่ของตัวเองพยายามที่จะพัฒนาตัวเองหรือว่าสนใจในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากคิดอยากจะพัฒนาอยากทำอย่างเดียวในช่วงนี้ไพ่สี่ถ้วยมันมักจะต้องมีเรื่องให้เบื่อหน่ายเบื่อเซ็งเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆที่เคยเป็นปัญหา ทำไมไม่ช่วยกันเก็บห้องทำไมไม่ล้างจานทำไมไม่ให้เวลากันบ้างทำไมไม่สนใจกันทำไมมัวแต่เล่นเกมทำไมมัวแต่ทำนั่นทำนี่ เนาะเนี่ยแล้วคิงไอควีนเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะมันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะน้อยใจ หน่อยแล้วก็แบบ รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคกับการกระทำของเขาอะไรเงี้ยแต่บางทีก็เลือกที่จะเก็บเลือกที่จะไม่พูดนะเลือกที่จะไม่พูดอะไรเงี้ยแต่บางอย่างก็พูดเพราะว่าอัศวินเหรียญขึ้นมาบางอย่างพอเราได้พูดปุ๊บเอ้าเขาก็มาโฟกัสเขาก็มาทำให้แต่ก็เป็นการทำให้แบบ ไม่พูดก็ไม่ทำอ่ะ เนาะไม่พูดก็ไม่ทำอยู่แบบนี้ เนี่ยมันแบบเนี้ยทำให้เราต้องคิดมากทำให้เรารู้สึกใจหนึ่งก็ต้องมีบ้างแหละชาวราศีกรกฎที่มีคู่นะคะ ใจหนึ่งก็คิดเนาะว่าแบบ ฉันคิดถูกไหมเนี่ยที่เลือกคนคนนี้ หรือว่าเรามีโอกาสที่จะหาได้ดีกว่านี้ไหมเราคนเจอคนที่ดีกว่านี้ไหมอะไรแบบเนี้ยมันเกิดการน้อยใจแล้วคิดเยอะไง ชาวราศีกรกฎในเดือนพฤษภาคมนะคะจะฟุ้งนิดนึงในเรื่องความรู้สึกแล้วก็ความรัก เนาะมันจะฟุ้งแล้วมันจะคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะในบางคนนะคะเนาะอันนี้เป็นดวงโดยรวมเนาะก็จะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับแต่ละบุคคลก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันเนาะค่ะควีนดาบขึ้นมาค่ะแถวแรกใบล่างนะคะมาใบแรก แถวล่างสิใบแรกเนาะ เราอะพูดเราบ่นเราชัดเจนกับอะไรหลายๆอย่างกับเขาไปเยอะมากเนาะแต่เขาเองอะที่แบบเหมือนประมาณว่าพอพูดก็ทำทีนึง พอสั่งก็ทำทีนึงอย่างเงี้ยบางทีเราเหนื่อยอะแกฉันบอกแล้วว่าฉันต้องบอกอีกซ้ำๆซากๆหรอทำไมฉันต้องบอกว่าเธอไม่ทำนั่นล่ะเธอไม่นี่ล่ะเธอไม่ทำนั่นนี่นู่นเลยเธอไม่มีเวลาให้กับฉันเลยนะ เธอเอาใจฉันบ้างสิเนี่ย คือต้องบอกอะไม่สั่งไม่ทำมาแกดูสิแต่ก็ยังแบบอยู่กันไปนะเพราะว่าเหมือนคบกันมานานหรือว่า เขาเรียกอะไรมันมีอะไรที่ผูกพันร่วมกันมีความมั่นคงทางด้านจิตใจแล้วก็ความรู้สึกมานานเนี่ยมันก็เลยแบบไม่สามารถที่จะแบบ ทิ้งกันได้หรือว่าเลิกลากันได้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อย แล้วคิงไม้เท้าขึ้นมานะ ความรักเนี่ยในเดือนนี้สำหรับ คนที่เกิดในราศีกรกฎนะคะคนมีคู่เนาะก็จะแบบมีความคาดหวังหรือว่าคิดถึงอนาคตละว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ฉันจะไปต่อได้จริงๆใช่ไหมในอนาคตมันจะดีขึ้นอีกไหมถ้ามันดีขึ้นเนี่ย ฉันจะสามารถไว้ใจเขาได้หรือว่าฝากชีวิตไว้กับคนคนนี้ได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย เนาะมันก็เลยตรงกับ keyword เลยไง งานก็เหนื่อยคนก็เหนื่อยไงขอให้ keyword ใหม่สั้นๆเนาะงานก็เหนื่อยคนก็เหนื่อย นั่นแหละ มันก็เลยแบบ เนาะ งานก็ยังไม่พอที่จะเหนื่อยพอแล้วยังต้องมานั่งสั่งอีก เนาะรู้เองได้บ้างก็ดีบ้างเนาะคนเราเนาะถ้ามันรักกันจริงอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกบ้างเนาะว่าเขาน่าจะคิดได้บ้างหรือทำอะไรให้เราได้บ้างโดยที่เราไม่จำเป็นต้องร้องขออย่างเดียว นะคะก็ขอให้ผ่านไปได้แล้วกันนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎที่มีคู่เนาะแต่ความรักในเดือนพฤษภาคมเนี้ยอาจจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่หรือว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดเท่าไหร่เราก็ใจเย็นๆนะคะค่อยๆผ่านกันไปในเมื่อบอกเขา เขาต้องให้สั่งเนี่ยเราก็สั่งจนแบบ ตามสั่งเลยอะค่ะอาหารตามสั่งไปเลยให้มันจบๆเนาะเขาก็จะได้แบบ แต่ว่ายังไม่มีเกณฑ์เลิกลากันนะหรือยังไม่มีปัญหาเลิกลากันนั่นนี่นี่นู่นนะคะอย่าเพิ่งไปคิดมากใครที่มีปัญหากันรุนแรงเกือบเลิกลาเนี่ย หรือเลิกกันไปแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็มีโอกาสได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งยังไม่ได้เลิกขาดให้ใจเย็นๆเนาะก็ปล่อยวางไปนะคะชาวราศีกรกฎอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่หมอด้วยนะคะถ้าดวงตรงใจคุณคุณก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเจอกันเดือนหน้านะ